3
One
2
3
4
5
7
6
7
8
9
10 เย้ เก่งเยอะ
9
1
3
3
4
5
6
7 7 8 9 10 เย้ เอาใหม่ 1 2
3
2
3
4
1
6 7 9 10 เย้
9
Cat
แมว
เมียว Dog Dog
หมา
ฮงฮง Elephant
เป็น
ช้าง
เป็น
เป็น Tiger เสือ Lion
คน
สิงโต Bird
วัด
นก
กิน
Frog
เว้น
อบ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  One
2
3
3 4
4 5 6 Bird
1 1
นก จิ๊บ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  Apple
Apple.
Orange
Orange.
Grape
Yep. Happy. Happy.
Apple
น้ำน้ำน้ำ
Apple
น้ำน้ำน้ำ
ยิ้มหวานก่อน เดี๋ยวหยิบให้ หัวเราะด้วย
อ่ะอ่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้ bye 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 ก่อน ส่งจูบด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye เจอกันใหม่นะ โอเค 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 โอเคด้วย โอเคยัง โอเคก่อน โอเค โอเค โอเค